ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกยอมรับสองมาตรฐาน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เลื่อนสถานะเป็นแฟนกันแล้วสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่แฟนๆลุ้นและเชียร์กันอยู่นานในที่สุดก็สมหวังกันจนได้ งานนี้ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมาให้ได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว หลังจากที่ขยับสถานะกันแล้วทำเอาเพื่อนพ้องในวงการและเหล่าแฟนคลับแห่แซวกันสนั่นโซเชียลช่วงนี้ก็คือเรามักจะได้เห็นโมเมนต์หวานของนายใบเฟิร์นผ่านสื่ออยู่ตลอด ล่าสุดสาวใบเฟิร์นถึงขั้นออกปากแซวไม่หยุด แต่ก็แฮปปี้เพราะมีคำยินดีมากมายด้วย ยอมรับว่ามีกลับไปดูคลิปสัมภาษณ์มีเขินด้วย แต่ไม่ขอแสดงออกเพราะยังอยาก keep look cool อยู่ ทางด้านเพื่อนรักของสาวใบเฟิร์นอย่างนักแสดงหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิก็ดูคลิปสัมภาษณ์การยืนยันสถานะเช่นเดียวกันในช็อตที่สาวใบเฟิร์นหยิบสิ่งของแปลกปลอมออกจากใบหน้าหนุ่มนาย หนุ่มมาร์ชถึงกับพูดว่าถ้าเป็นมาร์ชน่าจะโดนตบมากกว่า ซึ่งสาวใบเฟิร์นยืนยันอีกเสียงว่าตบจริง พร้อมบอกใบเฟิร์นสองมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ก็กลัวว่ามาร์ชจะน้อยใจ จึงได้ถามว่าน้อยใจไหม ทางหนุ่มมาร์ชตอบกลับว่าเฟิร์นเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นปกติ แต่คนควรรู้สึกแปลกคือหนุ่มนายต่างหาก จึงรู้ว่าเพื่อนไม่น้อยใจแน่นอน